สวัสดีครับ FC หูคำกำลังเก็บใบมอนอ่อนเด้อ FC เด้อ ให้ลูกๆไหมเนาะ ยามแลงๆ นะ จะแก้มมอนอีกรอบนึง อีกรุ่นหนึ่ง ในแผ่นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็เต็มอยู่ FC ใบมอนก็งามๆ เด้ เป็นกอเป็นกออยู่ งานกาชาดถ้ายังไม่ได้ไปอยู่ ว่าจะชวนไทเฮือนไปอยู่ วันนี้แหละ งามจิตใจ งามบริการ ทีแรกว่าจะตัดมอนเลยทุกท่าน ก็เลยว่าเออ จ่งไว้สักก่อน เดี๋ยวเลี้ยงรุ่นนี้เสร็จเนาะ หลังปีใหม่ค่อยตัดทีเดียว แล้วก็ค่อยรดน้ำให้เขาเอา รดน้ำใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยมูลไก่เอา เอาใบใส่มูลไก่กับปุ๋ยคอก ช่วงนี้เฟซบุ๊กก็เป็นบล็อกบล็อกเด้อ FC เด้อ คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะก็บล็อกของเรา อาจจะตอบช้าบ้างเด้อ ติดแดงแล้ว อยู่ดีๆ ก็เป็นหลายเจ้าเลยนะ ไม่ได้เป็นแต่ของหูคำ น่าจะเป็นที่ระบบเลย FC บางทีระบบมันก็รวน งามจิตงามใจ งามบริการ งามล้ำลือ ใบอ่อนอยู่นี่ เก็บได้หมดเลย เพราะว่ามันเป็นใบอ่อนที่แบบมันอยู่ใต้เพื่อนนะทุกท่าน มันก็อ่อนทั้งหมดเลย อ่อนทั้งก้านอ่ะ เดี๋ยวเลี้ยงเสร็จแล้วค่อย เดี๋ยวก็พอแล้ว ดูลูกๆ แข็งนะ เป็นหนุ่มแล้วนะทุกท่านนี่ อีก 3 เดือนก็จะครบปีแล้ว นี่จะเศษถุงขยะ ไอ้ถุงพลาสติกหมาคาบมาทุกท่าน เดี๋ยวเราตัดกิ่งมอนแล้วก็เอาคาดเกาะออกตามร่องๆ แล้วก็เอาฟางไปปูเนาะ จะได้รดให้ชุ่มชื่น ติดติดเรานะนี่ น้ำแข็งไม่ยอมไปไหนเลย <laughs> อยู่นำตลอดทั้งวี่ทั้งวันเลย FC คือพอช่วงหนึ่งเราไม่ได้เก็บทุกท่านมันก็ร่วงหมด นี่ยังเหลือบ้านยายอีกนะ บ้านยายก็บักเยอะหนึ่ง ใบอ่อน เพราะว่าช่วงนี้ไหมยายเป็นไหมวัยนอนใหญ่แล้วทุกท่านนะครับผม ว่าจะอีก 2-3 วันจะไปเยี่ยมยาย แล้วก็จะได้ถามไอ้หลอกหลีบที่ยายเหลือให้ครูด้วย เพราะของหูคำมีพี่จองไว้เนาะ ก็เลยแบบเขาโอนจองมาไว้นะทุกท่าน ก็เลยยังไม่อยากให้ใครนะ เกิดเขามาทวงนะ จะไม่มีให้เขา กล้องอาจจะแบบหมุนไปหมุนมาเด้อ FC เด้อ อาจจะเวียนหัวหน่อยเนาะ แต่ว่าก็อยากให้ FC ได้ดูนี่แหละทุกท่านนะครับผม ว่าเราทำอะไรบ้างแต่ละวันเนาะ ใจ